รู้สึกว่าเขาอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยความรู้สึกเขาเป็นอย่างนี้ นี่คือความรู้สึกมือนี้นะ แต่นี่คือ pitch เป็นอย่างนี้นะดูนี่นะ เขายังรู้สึกอยู่อย่างนี้เลย หมดความรู้สึกเนี้ยมมมมร้อง มมมมมม เห็นป่ะคุณเจยังรู้สึกอย่างนี้อยู่นะ ถ้าคุณเจรู้สึกตาม pitch เป็นอย่างนี้มมมม คุณเจตามตามมันไงเข้าใจยัง แต่คุณเจพยายามยึดความรู้สึกนี้ไว้มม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  ไปก็ว่าไป
หนูไปไม่เป็น
เอ๊ะเดี๋ยวหนูก็ได้
ไม่เคยได้เลย
เดี๋ยวก็เดี๋ยวกูจะทำให้ เดี๋ยวเราจะลองดูอ่ะเดี๋ยวเริ่มจากอันนี้เลยนะครับ อ่ะอันนี้จะเป็นเอ็กซ์ไซส์ง่ายๆ หนูลองก๊อปครูเจนะ ถ้าหนูทำอะไรไม่ได้เนี่ยครูเจจะบอกให้เลยก๊อปคือสิ่งที่ง่ายที่สุด ดีมาก ดีมาก Oh my god sorry <laughs> หน้าแตกกันไป อันนี้หนูมองครูเจนะ อ่า ดีมาก สวยมาก เย้ สบายแล้ว <laughs> นี่คือ track ที่หนึ่งเก่งมาก นี่เป็นเอ็กซ์ไซส์โปรดครูเจเลยครับ เพราะว่าครูเจชอบมาก เพราะว่าเนื่องจากว่ามันทำให้ครูเจรู้สึกว่าครูเจสบายอ่ะใช่ไหมหมวยรู้สึกสบายไหม แล้วอึดอัดน้อยกว่าไอ้ตัว เจนี่อีกนะอะไรล่ะซึ่งมันมันมันจุดประสงค์มันคล้ายๆกันนะทั้งสองเอ็กซ์ไซส์เนี่ยมันช่วยให้เรา release ให้เราเจออะไรบางอย่างที่มัน ไม่เค้นอ่ะ เข้าใจยังแต่เนี่ยมันยังรู้สึกบางทีมันเค้นอยู่นะครับคราวนี้หมวยลี่ลองทำตัวอย่างนี้ครูเจฟังได้ไหมอันนี้จะเป็นตัวที่ดีมากที่มันจะช่วยให้หมวยลี่ได้เจอความสบายข้างบนนะหมวยลี่ลองเอามือปิดตรงนี้
อืม
ปิดเฉยๆนะไม่ต้องไม่ต้องเอ่อไม่ต้องกดมันมากแล้วก็เป่าธรรมดา อืม
อื
อืมเป่านะแบบ
ม
อื
อื
ม อ่าเห็นป่ะแล้วมือจะสั่นใช่ไหมอื
ม อื
มแล้วหนูจะได้ยินเสียงที่ตัวเองอ่ะจะได้ยินอืมเหมือนผึ้งอ่ะ
อื
อืมโอ้ yes ไปเลยดูนี่นะ
ม
อืม อันนี้ไม่ต้อง อันนี้ของเล่นครูเจเองอ่ะ อ่ะครูเจถามนี่หนูรู้สึกว่ามือหนูมันสู้ลมอยู่ไหม
มันสั่น
ใช่หนูต้องปิดเหมือนเหมือนหนูเป่าลมแต่ว่าหนูไม่ให้ลมออกอ่ะ สู้กันอ่ะ
อืม
อ่า
ปิดแน่นไหมคะ
อ่าอะไรนะครับ
ปิดต้องปิดแน่นไหมคะ
ก็ก็เหมือนกับว่าเอาให้รู้สึกว่าเหมือนลมมันออกไม่ได้แต่หนูต้องรู้สึกว่าลมมันพยายามจะออกมาให้ได้อ่าอารมณ์ประมาณอย่างนั้นนะ เหมือนเป่าฟลูตอ่ะ อ่า ไป สวยมาก สวยมาก นั่นแหละ สวย สวยมากเมอร์ลี่ ไอเนี่ยทำเล่นได้นะดี ดีค่อยๆปรับให้มันสบายขึ้น นะสบายมากเลยดีมาก
มาพบมาคุยมายิ้มให้ แล้วจะไป เพื่อวันหลังจะมาใหม่ จึงมาตามห่วงอารมณ์ ผสมกับความคิดถึงกัน อย่ารำคาญกันเลยนะเธอจ๋า เพราะอยากจะร้อง คร่ำครวญให้ปานจะเหมือนว่า เจ็บปวดนักหนา รันทดนักหนาหัวใจแปดเปื้อนเลื่อนลอย เพราะเศร้าใจนั้น อ้างว้างชีวิตจึงล่องลอย ไม่มีใครคอยไม่ให้ใจงอยสงสารตัวเองเสมอ จึงมาตามห่วงอารมณ์ ผสมกับความคิดถึงกัน อย่ารำคาญกันเลยนะเธอจ๋า ใช่รักไม่รักใช่หลงไม่หลงซ่อนในอารมณ์ในซอกลึก ในจิตในฝันอยากอยู่อย่างนั้นไม่แตะไม่ต้องสัมผัสเธอ ขอเพียงเท่านี้คงอยู่อย่างนี้สิ่งดีก็ล้นจนเกินสุ่ม อารมณ์มันลึงจะเก็บเธอไว้ให้ลืม สุนใจ เพราะอยากมาหา มาเพื่อจะถามไทย ว่าเป็นยังไงรู้สึกดีไหม บอกกันบ้างสิเธอ เพราะว่าคิดถึง มาพบมาคุยมายิ้มให้ แล้วจะไป เพื่อวันหลังจะมาใหม่ จึงมาตามห่วงอารมณ์ ผสมกับความคิดถึงกัน อย่ารำคาญกันเลย นะเธอเธอ